ไอ้เหี้ยไหวปะเนี่ย ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเลย โอ้ย อย่าไปไหน ไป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 ผมไม่ติด ไปไป
เฮ้ย มันมีครั้งหนึ่งอ่ะกูไอ้เฮียปีโป้อ่ะไปกินข้าวด้วยกันกูไม่เข้าใจนะว่ามันจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไมกูแบบ กูสั่งข้าวไข่ดาวกูราดซอสมะเขือเทศมันโวยวายว่า พ่อมันสอนว่า ไข่ดาวต้องแดกกับซอสแม็กกี้
อืม
กูถามหน่อยพวกมึงอ่ะมึงแบบอ่ะมึงกินไข่ดาวอ่ะมึงจะราดอะไร
แม็กกี้ไง
ราดหน้า
แล้วก็พ่อ กูถามซอสไอ้เหี้ย
ซอสพริก
ก็กูเอามุมกูนะมึงจะแดกอะไรก็เรื่องของมึงแต่แบบมันชี้แล้วมันโวยวายนี่ไงต้องเป็นซอสแม็กกี้แล้วว่าอย่างนู้นกูแบบทำไมเพราะ ซอสแม็กกี้เป็นสปอนเซอร์บ้านมึงเหรอแล้วแบบพ่อมันสอนมาว่าแบบนี่กูไม่เข้าใจนะทำไมแบบกูอยากจะแบบ กูอยากจะเป็นบ้าแบบ ก็กูจะกินกับซอสมะเขือเทศอะทำไมอะ เดี๋ยวมึงเจอกูกูจะเอาซอสมะเขือเทศอะราดลงไปว่ากูจะราดแบบเยาะเย้ยกูจะราดแบบ เอ้ยมึงพวกมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเงียบเงียบไปทำไมมึงไม่เข้าใจเรื่องที่กูเล่าเหรอ
เออไอไอแฟงเพื่อน
อะไร
คือเออ
มีปัญหาอะไรกับซอสกู
มีมี
มีเหี้ยอะไรก็พูดมาดิ
มี สี่ขาบน
บนเหี้ยบนหิ้งห้อยพระบนพระแม่บนเหี้ยอะไรพูดมา
นี่มึงไม่รู้จริงเหรอ เดี๋ยวไปกวาดมาเร็วเดี๋ยวไปกวาดมา
มาแล้วเพื่อน
เกี่ยเลยมึงเกี่ยเร็ว พอพอพอมันไปยัง
กูว่าไปแล้วแหละ
ตุ๊กแกเหรอเพื่อน
ชีวิตกูเนี่ย ใกล้แหละ
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ
ฮัลโหลค่ะ โรงพยาบาลสัตว์โฟเบียใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
คือ หนูไม่ไหวแล้วค่ะ หนูต้องการพบ หมอด่วนเลย
ตอนนี้คิวเยอะมากนะคะ อาจจะต้องรอนาน
เยอะเหรอคะ เออไม่เป็นไรค่ะ จองเลยได้ไหมคะ จะรอก็ต้องรอค่ะ
งั้นมีสองคิวที่จะมาตอนหกโมงเย็น มาพร้อมกันไหมคะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ตกลงค่ะ
ได้ค่ะ จัดการให้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ เดี๋ยวมีคนไข้สามคนเข้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณหมอ
โอเค เดี๋ยวเรียกมาได้เลย
เชิญคิวถัดไปได้เลยค่ะ
เชิญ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 นั่งเชิญเชิญ
แป๊บนึงนะครับหมอ มึงออก
อ่ะเป็นอะไรกันมาครับ
คือหมอคือ
ผมผม
เมื่อวานผมเล่าเรื่องว่าแบบไข่เจียวว่าแบบมันต้องใส่ซอสมะเขือเทศใส่ซอสแม็กกี้ใส่แล้วมีตุ๊กแกตกมาใส่เพื่อนผมก็เลยลงมา
เดี๋ยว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 
แล้วผมก็เลย
เฮ้ย ใจเย็นๆ ขอพูดทีละคนเป็นจังหวะด้วย อ่ะเป็นไร
ผมอาบน้ำอยู่จู่จู่ตุ๊กแกเข้าหัวผมผมเรียกให้เพื่อนมาช่วยผมแต่สุดท้ายมันก็ขำใส่
โอ้เอ้ยสวัสดีครับคุณหมอผมมีเรื่องเศร้าอยากจะเล่าให้ฟังเมื่อครู่พวกผมนั้นเมาสุราแต่จู่จู่มาก็มีตุ๊กแกตุ๊กแกตัวใหญ่ตกที่หัวไหล่เพื่อนผมตกใจที่ผมอย่างไวผมตกเก้าอี้หัวฟาดกระเบื้องจวนเพื่อนของผมมาช่วยผมมันช่วยด้วยการกระทืบผมมันลุมสักกรรมจนตัวของผมไม่ไหวจนผมต้องมาหาหมอหมอมีวิธีช่วยผมไหมครับ
ส่วนหนูก็ผัดกะเพราตอนนั้นหนูฉุนก็เลยฮัดเชยพอรู้ตัวอีกทีตุ๊กแกก็ตกลงมาในกระทะทีนี้จะให้ทำไงก็เลยตกใจร้องกรี๊ดอีกที
ดูสิครับทั้งสามคนนี้มีอาการของโรคตุ๊กแกโฟเบีย ถามว่าอาการนี้รักษายากไหมไม่ยากครับ แต่จะรักษายังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ
มันคุยกับผู้ใดสู
ต้องเท้าความกันมาก่อนนะครับว่าโรคตุ๊กแกโฟเบียเกิดจากสภาวะในร่างกายที่เรียกว่า Deep Spray Serum International ซึ่ง Deep Spray Serum International เกิดมาจากภาวะอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่นสี่มากี่โมงหลั่งออกมา พอฮอร์โมนหลั่ง เกิดอะไรขึ้น ก็มีแอนติบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมมาตีซ้ำซึ่งอาการทั้งหมดพอผสมปนเปกันมันก็กลายเป็นอาการ phobia อย่างที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยครับ
โอ้โห ไอหมอโคตรลึกซึ้งเลยว่ะหมอแต่มันคือเหี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮอร์โมนซีซั่นสี่บริการหน้าเหลี่ยม มึงไหวไหมเนี่ย
มันเป็นศัพท์ทางการแพทย์คุณไม่รู้หรอกครับ
เอ้ยอีดอกกูมาถูกที่ไหมเนี่ย
วิธีแรกที่จะรักษานะครับง่ายนิดเดียวเลย เชิญหน้ามาเลยครับ
ทำอะไรเนี่ย เหี้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว หน้าของคุณคุณ มึงมาเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแต่เมื่อไหร่วะ
ผู้กำกับบอกให้กูเป็น
มึงกระทืบกูเสร็จมึงมาล็อกตัวกูต่อ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเป็นหมอจริงปะเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆผมเป็นหมอผมเป็นหมอผมเป็นหมอเฉยๆอะผมไม่ได้จบหมอเลยก็เป็นหมอเฉยๆจะอยากรักษาก็แบบเฮ้ยเดินไปหมอนั่นสิ
อีเวนกูว่าแหละหมอที่ไหนทั้งเจาะหูทั้งย้อมผม ไหนจะทฤษฎีเกาๆนี่อีกชาตินี้กูจะหายกลัวไหมเนี่ย
ด้วยความที่วิธีนี้มันรักษาได้จริงนะแต่อาจจะไม่ใช่กับสามคนนี้งั้นเรามาดูวิธีต่อไปกันเลยดีกว่า
เฮ้
เป็นเกมที่ไม่เจอ มาดูอีกวิธีหนึ่ง โอเคทุกคนดูมือ อันนี้หายใจเข้านะแล้วดูปากหายใจเข้าพูดคำว่าตุ๊กหายใจออกอันนี้หายใจออกพูดคำว่าแกนะตุ๊ก แก ตุ๊ก แก ตุ๊ก แกตุ๊ก วิธีสุดท้ายมา เป็นหมอผมต้องรักษาให้ได้นะ
เฮ้
อ้าว หายแล้วนี่ ดูสิครับทุกคนทั้งสามคนเนี้ยโดนอะไรที่มันซ้ำๆซากๆเดี๋ยวมันก็หายกลัวเอง เฮ้ยรักษาได้สักที
ขอบคุณครับหมอ
ขอบคุณครับด็อกเตอร์
เออคุณหมอคะพอดีว่าข้างนอกคนแบบว่าเยอะมากเลยอะค่ะมันวุ่นวายแล้วช่วยไปดูคุยให้หน่อยไหมคะ
กลับบ้านได้แล้ว อ๋อได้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 ไปมา
เออหมอคะ
ครับว่าไง
คือมันมีตุ๊กแกติดอยู่ตรงข้างหลังหมออะค่ะ
อย่ามาล้อเล่นกับหมอดิเนี่ยรักษาหายแล้วเป็นอย่างเงี้ยไปกลับบ้านได้แล้ว
ผมไม่ได้ล้อเล่นมันมีจริงๆ
แน่ ทำเป็นพูดนั่นพูดนี่จะหลอกหมอให้ได้แหละไปกลับบ้านแล้วไม่เล่นด้วยหรอก
คือถ้าหมอไม่เชื่อเนี่ย หมอลองถอดเสื้อกาวออกมาดูก็ได้ค่ะ จะได้รู้ว่ามีหรือไม่มี
มีปะวะ อ๋อมีจริงๆด้วย อีดอกจะไปไงไม่บอกฉันเนี่ย
ก็กูบอกมึงแล้วมึงไม่ฟังกูอ่ะ
ไอ้พยาบาลมึงใช่ไหมเนี่ยมาทำกูเนี่ย
เขียนร้องเสียงหมา นี่ก็เสียหมาเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย